ได้
เมื่อกี้เดินไปร้านพี่ปอน้องคะพี่ขอแฟ้มหน่อยได้ไหมคะน้องบอกกล้าขอพี่ก็กล้าให้
เหรอ
คือเดินไปขอเขาเฉยดื้อๆเลยอ่ะ
ขอเขาดิน่าจะให้มั้ง
โอ้ย10 บาทพี่ดามา เศษค่าบทบัตรคอนโอบใบหม่อน
มาถ่าย
เอาไปเหรอ ต้องเอาปะ
ทำไมเออดังเลยอ่ะ อ๋อทำงานเนี่ย ไป
ไม่ต้องหรอกเนาะ
วันหลังตะโกนเลยนะพี่ยิ้ม วันหลังตะโกนนะ พี่ยิ้มไม่มาแล้วเดี๋ยวนี้
ขอพูดเลยเหรอ
วันนี้เอาวงนั่งเล่นไปเล่นในรายการ รู้จักวงนั่งเล่น
พี่รามบังปะ ไม่บังไม่บัง แล้วเสือพี่ปอยอยู่ไหนอะ
เป้ไหนแล้ว
เป้